สวัสดีค่ะมาพบกับ Katty กันอีกนะคะวันนี้มากันในช่วง Eat with Katty กันอีกแล้วค่ะวันนี้ตาม Katty ไปรับชิมอาหารร้านอาหารไทยที่พี่ที่ Katty เพิ่งเจอกับเพื่อนนะคะชื่อว่าร้านมานะไทยนะคะร้านนี้ตั้งอยู่ที่ Surry Hills Hotel ค่ะขึ้นไปชั้นสองนะคะ นี่เลยค่ะทางขึ้นร้านค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะดิฉันเองค่ะ ตาม Katty เข้าไปข้างในกันเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศของร้านคือตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะคะจะตกแต่งมีแนวแบบ Retro เล็กๆคือแบบย้อนยุคนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการตกแต่งด้วย เฟอร์นิเจอร์แบบเก่าๆมีวิทยุรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ Retro สวยงามมากเลยค่ะ ร้านกว้างขวางใหญ่โตค่ะ เป็นอาหารไทยแล้วก็ mix mix เป็นอาหาร ฝรั่งด้วยนะคะ ก็มีเบอร์เกอร์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะของของตกแต่งร้านสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนดูสิมีวิทยุธานินทร์ด้วยคุณ
อืมกล้าพูด
นี่ค่ะเป็นมุมแบบ สวยงามมากเลยนะคะดูสิมีแผ่นเสียงมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเก่าๆด้วยค่ะทุกคน โอเคค่ะไปรับชิมกันเลยค่ะทุกคน
ชื่อร้านว่าเมนูมานะไทยใช่ปะ
มานะ
ไม่ใช่เมนูมานะไทยไงเธอ ทำไฟสวยมากเลยเธอ
อืม ชอบอ่ะ
ไปค่ะ อย่าโดนพริกนะพริกเผ็ด เธอนี่นะกินมากเลยอะปีกไก่ทอดน้ำปลาน้ำจิ้มแจ่ว
ขึ้นมาเลยคุณขึ้นมาเลยเออ
เธอดูสิน้ำจิ้มแจ่วน่ากินมาก
คุณจิ้มไปเลยจิ้มลงไปจิ้มลงไป
จิ้มแจ่วนะคะ
เอ้ย
อ่ะทุกคนอ้ำค่ะ น่ากินมาก ดูคะน้าหมูกรอบทุกคน น้ำหมูกรอบแบบไทยๆค่ะ